มา มากินข้าวกัน อะ ข้าวไม่ยอมกิน สมองจะไม่แล่นเอาซะนะ อะ ซาลาเปากินเลยกิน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 เลย
ให้ฉันกำลังยุ่งนะมีอะไรก็รีบพูดมาอย่ามัวแต่ประจบฉัน เร็วเข้า
ผมจะมีเรื่องอะไรได้ ก็แค่ มาลา
คุณจะไปไหน
ผมเหรอ ผมก็ไปโรงพยาบาลไง ผมต้องกลับไปรักษานี่นา
เกาเหย่ เรื่องอาการป่วยของคุณฉันเองที่บอกกับผู้การเจียงแต่เพราะฉันทำเพื่อคุณนะเข้าใจไหมอาการของคุณตอนนี้ควรจะรีบรักษาให้เร็วที่สุดยิ่งเร็วยิ่งดีอย่าโกรธฉันเลยนะ
ผมไม่โกรธคุณหรอก คุณเป็นภรรยาผม ไม่ทำเพื่อผม แล้วจะทำเพื่อใครล่ะ
วันนี้ฝนคงต้องกระหน่ำแน่เลยอะฮะ จู่ๆคุณก็พูดมีเหตุผลขึ้นมา
อืม
เชื่อฟังขึ้นมา เปลี่ยนไปนี่คุณโตแล้ว
พูดดีใช่ไหมล่ะ
อืม
คุณเข้าใจใช่ไหม
อืม
เชื่อฟังนะ
เชื่อฟัง
คุณชอบหรือเปล่าล่ะชอบไหม
อืมพอได้แล้วรีบกลับไปเถอะดูสิงานฉันกองพะเนินเลย
<laughs>
ถ้าฉันทำไม่เสร็จคงโดนด่าเละแน่
อืม อ่า